สวัสดีค่ะ ในวันนี้จะพามาดูการพิชิตภารกิจใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาของสาวๆ ที่ต้องร้องเพลงกลุ่ม โดยแบ่งท่อนกันร้อง ซึ่งเป็นครั้งแรกของสาวๆ ทั้ง 7 คนที่ได้ร้องเพลงเป็นกลุ่ม และเพลงที่สาวๆ เลือกด้วยการโหวตคือเพลง Scars to Your Beautiful ค่ะ ทว่าในขณะที่สาวๆ กำลังซ้อมร้องกลุ่มอยู่นั้น ทางด้านสาวน้อย Chiquita กลับพบปัญหาไม่เคยร้องกลุ่ม จึงทำให้ไม่สามารถร้องถึงโน้ตได้เมื่อถึงท่อนที่เธอต้องร้อง อาจเพราะด้วยประสบการณ์และระยะเวลาการฝึกที่ยังน้อยของเธอ และเธอได้บอกว่า ฉันก็รู้สึกโกรธตัวเองเหมือนกันค่ะ ฉันสามารถทำได้ตอนซ้อมคนเดียว แต่ตอนซ้อมรวมกันกลับทำไม่ได้ เธอจึงขอให้อายอนช่วยติวให้ส่วนตัว และได้ให้อายอนช่วยอัดเสียงร้องเพื่อนำไปซ้อมในท่อนของเธอ ช่วงที่ซ้อมร้องเองคนเดียวด้วย โดยเธอซ้อมหนักกว่าคนอื่นๆ เธอบอกว่า ฉันเป็นเด็กฝึกมา 1 ปี แต่พวกพี่เขาฝึกมาแล้ว 4 ปี ดังนั้นฉันจึงต้องฝึกมากขึ้น เพราะจำนวนปีที่ต่างกัน ฉันเลยอยากทำให้ดีค่ะ ซึ่งเธอก็ไม่อยากให้คนอื่นรู้สึกแย่เพราะเธอ นอกจากนี้อายอนยังคอยช่วย Chiquita ทุกที่ทุกเวลา เพราะเธอพบว่าภารกิจกลุ่มนั้นยาก แม้แต่ในช่วงพักสั้นๆ ทั้งสองคนก็ไม่หยุดซ้อมค่ะ หรือแม้แต่ตอนที่เสียใจ เพราะทำออกมาได้ไม่ดี อายอนก็เป็นคนแรกที่เข้าไปหาและปลอบใจ Chiquita อายอนจะคอยพูดให้กำลังใจว่า เธอทำได้ เธอพัฒนาไปเยอะมาก ส่วน Chiquita ก็ยิ้มยกมือไหว้บอกผ่านกล้องว่า ขอบคุณมากค่ะ ในการซ้อมช่วงสุดท้ายก่อนถึงวันขึ้นแสดง สาวๆ ทั้ง 7 คนก็ซ้อมประสานเสียง จังหวะ และการเคลื่อนไหวท่าทางเพื่อการแสดงที่สมบูรณ์แบบ แต่ Chiquita ยังติดปัญหาเรื่องเสียงอยู่ เธอดูผิดหวังที่ทำออกมาได้ไม่ดี เธอบอกว่า ฉันซ้อมหนักมาก มันเป็นสถานการณ์ที่ <sighs> เธอถอนหายใจ 5-2 ครั้ง พร้อมน้ำตาคลอว่า จริงอยู่ค่ะที่มันยาก ฉันอยากทำมันออกมาให้ดี แล้วภาพก็ตัดไปที่การซ้อม Chiquita กำลังร้องไห้ เพราะผิดหวัง อายอนได้เข้าไปกอดและปลอบเธอ จากนั้นสาวๆ ก็ซ้อมทุกวันจนถึงวันประเมิน และในที่สุดวันขึ้นแสดงร้องกลุ่มก็มาถึง และพวกเธอขึ้นมาแสดงและร้องในเพลง Scars to Your Beautiful
There's a hope that's waiting for you in the dark. With And we're beautiful.
หลังการแสดงร้องกลุ่มจบลง บอกได้เลยว่าทุกคนทำได้ดีมากค่ะ ทุกอย่างลงตัวและสาวๆ ก็ได้รับคำชมมากมาย นั่นคือ อันนี้ไม่เวอร์นะ แต่เหมือนผมกำลังดูfinale ของรายการเพลงอยู่เลยครับ รวมทั้งได้รับคำชมอีกว่า ผมว่าทุกคนทำท่อนของตัวเองออกมาได้ดีมาก ตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีอะไรผิดพลาดเลยครับ เก่งมากครับทุกคน แต่ก็นั่นแหละค่ะ ไม่ได้จบเพียงการแสดงเท่านี้นะคะ ทาง YG ได้บอกว่า เก่งมากครับทุกคน ต่อไปเป็นการแสดงสุดท้าย นั่นคือการแสดงเต้นกลุ่มนะครับ ขอบคุณครับ ดังนั้นในภารกิจสุดท้ายครั้งต่อไปจะเป็นการเต้นกลุ่มค่ะ สำหรับความคิดเห็นจากชาวต่างชาติที่ได้รับชมภารกิจร้องกลุ่มนั้น ส่วนมากจะชื่นชมและพูดถึงอายอนมากที่สุด เพราะความเป็นภาวะผู้นำของเธอสูงมากจริงๆ นอกจากนี้เธอก็ยังมีความสามารถในหลาย ๆ ด้านอีกด้วยค่ะ และความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีต่อสองสาวไทยนั้นเป็นยังไงบ้าง เราไปฟังกันเลยค่ะ โดยเริ่มจาก Chiquita ก่อนนะคะ Chiquita เราภูมิใจในตัวคุณเสมอ ฉันรู้ว่ามันยากที่จะรับมือ หรืออยู่กับคนที่ฝึกฝนมากกว่าคุณ แต่เชื่อว่าคุณมีศักยภาพทำได้ ทำไมคุณถึงมีปีที่ฝึกฝนน้อยที่สุดหรือ ขอบคุณอายอนของเรา เพราะเธอจะคอยช่วยเหลืออยู่เสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันรักคุณทั้ง 7 คนของฉัน ส่วนความคิดเห็นต่อมาก็พูดถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองคนว่า ฉันชอบความสัมพันธ์ระหว่าง Chiquita กับอายอน การที่อายอนชี้ให้เห็นข้อผิดพลาดของ Chiquita ระหว่างซ้อม เพื่อที่เธอจะได้ทำได้ดีบนเวที ว้าฮ่าฮ่ามันสัมผัสไปถึงหัวใจของฉันเลย เช่นเดียวความคิดเห็นถัดมาที่พูดถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองคนค่ะ ความสัมพันธ์ของ Chiquita และอายอนนั้นแข็งแกร่งมากจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาก็บอกเป็นเช่นเดียวกันว่า มิตรภาพและเคมีของอายอนและ Chiquita นั้นยอดเยี่ยมมาก ขณะที่ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า ฉันคิดว่าอายอนจะเป็น leader และ Chiquita เป็น center ความคิดเห็นถัดมาก็พูดถึง2คนอีกเช่นกัน อายอนและ Chiquita ฉันชอบ2คนนี้มาก รอคอยพวกเธอเดบิวต์เป็นอย่างมาก ในความคิดเห็นต่อมาก็พูดถึง Chiquita ว่า Chiquita ไม่เคยทำให้ผิดหวัง แม้เธอมีเวลาฝึกที่สั้นมาก แต่เธอสามารถผสมผสานกับกลุ่มได้เป็นอย่างดี ฉันรักการแสดงของเธอ ความคิดเห็นต่อมาก็ชมเช่นกันว่า Chiquita น่ารักและมีความสามารถมาก ขณะที่ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเธอทำให้ทุกคนประหลาดใจทุกครั้งเลย Chiquita อาจประสบปัญหาในการฝึกฝนอยู่เสมอ แต่สาวน้อยรู้วิธีที่จะทำให้การแสดงรอบสุดท้ายออกมาดี และทำให้ทุกคนประหลาดใจทุกครั้ง และอย่าลืมว่าเธออายุแค่ 13-14 ปีเท่านั้น ดังนั้นอย่าตัดสินเธอมากเกินไป เธอเป็นเด็กสาวที่พยายามทำอย่างดีที่สุด และก็ได้มีคนตอบกลับความเห็นนี้ค่ะว่า จริงๆ แล้วเธอเพิ่งฝึกฝนเป็นเวลา 1 ปี ขณะที่คนอื่นๆ 4 ปี นั่นถือเป็นความแตกต่างอย่างมากเลยสำหรับ Chiquita ความคิดเห็นถัดมาก็ให้กำลังใจเธอ หลังจากโควิด Chiquita ก็พยายามอย่างเต็มที่สู้ๆ ขณะที่ความคิดเห็นถัดมาก็บอกว่าเธอพัฒนาได้เร็วมาก Chiquita มีพรสวรรค์มาก เธอเรียนรู้เร็วมากจนน่ากลัว เพราะเธอฝึกเพียง1 ปีเท่านั้น ไม่ว่าจะร้องหรือเต้น เธอก็มีเสน่ห์ที่สุดในสายตาฉันเสมอ ในความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า Chiquita นั้นไปได้อีกไกลเลย ขอบคุณที่เตือนเราว่า Chiquita ได้รับการฝึกฝนเพียง1 ปีเท่านั้น งั้นมารอชมความสามารถที่น่าทึ่งของเธอในการเดินทางครั้งนี้กันเถอะ เธอจะไปได้ไกล และนี่ก็เป็นความคิดเห็นจากชาวต่างชาติที่มีต่อสาวน้อย Chiquita บางส่วนนะคะ ต่อไปจะไปพูดถึงความคิดเห็นจากชาวต่างชาติต่อสาวน้อย Pharita กันบ้างค่ะ Pharita สุดยอดจริงๆ เธอร้องน้อย แต่พอเริ่มร้องเหมือนโลกหยุดหมุนเลย เช่นเดียวความคิดเห็นถัดมาที่ชมว่า Pharita เธอคือนักร้องเสียงดี ส่วนความคิดเห็นต่อมาก็ชื่นชมภาษาอังกฤษของเธอว่า ภาษาอังกฤษของ Pharita น่าฟังมาก ฟังไม่เคยเบื่อเลยละ ในความคิดเห็นต่อมาก็ชื่นชมเธอว่าเธอสวยงามยังกับนางฟ้า Pharita เธอยังกับนางฟ้า ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอคือนางฟ้า ทั้งน้ำเสียง การเคลื่อนไหว รูปร่างหน้าตา ทุกสิ่งเกี่ยวกับเธอ คือความสง่างามและความงามที่บริสุทธิ์ ความเห็นถัดมาก็ได้บอกว่า Pharita ช่างน่าหลงไหล เธอเก่งมาก เธอสมควรได้เดบิวต์ใน BABYMONSTER จริงๆ ขณะที่ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า ชอบตอนโรรากับ Pharita อยู่ด้วยกัน เช่นเดียวความคิดเห็นถัดมาค่ะ Pharita กับโรราสวยมากเหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์เลย ชอบเสียงพวกเธอที่สุด หวังว่าพวกเธอจะได้เดบิวต์ด้วยกันนะ สู้ๆ ความคิดเห็นต่อมาก็ได้ชื่นชมทั้ง 7 คนว่า พระเจ้าช่วย พวกเธอเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ละคนทุ่มเทซ้อมกันหนักมาก ฉันหวังว่าฉันจะได้เห็นพวกคุณเปิดตัวพร้อมกันนะ ส่วนความคิดเห็นถัดมาบอกว่า วงนี้เหมือนได้เดบิวต์กันหมดแล้ว ทักษะการร้องและการเต้นของพวกเธอนั้นสมบูรณ์แบบ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความคิดเห็นจากชาวต่างชาติที่ได้รับชมรอบการประเมินภารกิจร้องกลุ่มของสองสาวไทยค่ะ ซึ่งส่วนมากความคิดเห็นจากชาวต่างชาตินั้นก็จะชื่นชมและพูดถึงอายอนมากที่สุดในรอบนี้ เพราะเธอมีความเป็นผู้นำสูงคอยแนะนำการร้อง ออกเสียง วางแผน และจัดการปัญหาได้ดี รวมทั้งคอยแนะนำและปลอบใจ Chiquita เมื่อเธอเจอปัญหานั่นเองค่ะ อีกทั้งเธอเป็นคนที่มีความสามารถมาก สุดยอดจริงๆ ส่วนในการแสดงรอบหน้านั้นจะเป็นภารกิจสุดท้ายในฐานะเด็กฝึกของพวกเธอทั้ง 7 คน นั่นคือภารกิจเต้นกลุ่ม โดยผลจะออกมาเป็นเช่นไร แล้วความคิดเห็นชาวต่างชาติที่ได้รับชมเป็นอย่างไรนั้น พบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ